สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วัน อังคารที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมมาทำหน้าที่สะพานบุญอีกครั้งหนึ่งในโครงการ มะเร็งยากจนระยะสุดท้ายของแม่มดกัญชานะครับโดยการรักษาเพียงเงินเพียงหนึ่งบาทนะครับ วันนี้ผมได้นำยามาให้กับน้องต่ายที่อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องต่ายถ้าใครตามคลิปก็จะได้รับรู้นะครับ ว่าน้องต่ายได้รับพิษจากยาฆ่าหญ้านะครับ ตอนนี้วันนี้ผมได้นำเอา นี่ครับ ตัวนี้เป็นยาล้างพิษ ในเลือดนะครับ เลือดน้องต่ายได้รับพิษนะครับ ต้องล้างพิษนะครับ ตัวนี้เป็นยาล้างพิษในเลือด ตัวนี้เป็นบลูมูนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ มีส่วนผสมของ ที เอช ซี กับ ซี บี ดี เรียบร้อยแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดใช้รักษา มะเร็งพาร์กินสันอัลไซเมอร์ ใช้รักษาหลายๆโรคนะครับ อันนี้ผลิตในอเมริกานะครับ บ้านเราไม่มีนะครับ อันนี้ทุกอย่างที่ผมวางอยู่นี่ผลิตจากสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนนี้เป็น ซี บี ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ใช้ควบคุมนะครับ สลัดสี่ขวดนี่เป็น นี่เป็นน้ำมันเวทมนต์ของแม่มดนะครับ ใช้ทาแผลนะครับ ตอนนี้ สภาวะการของน้องต่ายตอนนี้ก็คือหายเป็นปกติไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปทำงาน ได้ไปทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ไปอยู่ในโรงงาน ที่ทำเกี่ยวกับอลูมิเนียมทำเกี่ยวกับโลหะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ได้รับสารพิษกลับมา ก็เกิดแผลเล็กน้อยนะครับ เกิดเป็นตุ่มเป็นอะไรขึ้นมาจากแผลเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ก็เลยต้อง นำยาของแม่มดนะครับ เนี่ยครับ เป็นแผลจุดๆจิ๊ดๆนิดหน่อยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ก็เกิดการอักเสบขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็ วันนี้ก็เลย มาเป็นสะพานบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้นำยาของแม่มดมามอบให้กับน้องต่ายนะครับ น้องต่ายขอขอบคุณดร.หมอแก้มหอมณ ล้านช้างกับป่าอองอโรคยาสารพีที่มอบยาให้ครับ
ขอบคุณคุณหมอด้วยเจ้าตี ตีช่วยเหลือน้องโดยตลอดขอบคุณเจ้า
ครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว โอกาสหน้าเราก็จะมาติดตามผลอีกทีว่าการรักษา ตัวแผล ที่มันเกิดการผดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งของน้องต่ายจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็สำคัญที่สุดนะครับ ต้องฝากไว้ก่อนว่าน้องต่ายไปทำงานที่สมุทรปราการก็ได้ ไปกินอาหารตามปกติของ คนทั่วไป ซึ่งผู้ป่วยในกรณีอย่างน้องต่ายเนี่ยจะต้อง เข้มงวดเรื่องอาหารเป็นหลักนะครับ จะต้องเข้มงวดเรื่องอาหาร จะต้องควบคุมเรื่องอาหาร น้ำตาลห้ามกินเด็ดขาด ของหมักของดองห้ามกินเด็ดขาดนะครับ หลายๆอย่างนะครับ คือ จะต้องเชื่อฟังนะครับเพราะถ้าหากว่าเราไปกินไปเรื่อยไปกินทุกอย่างเหมือนคนปกติทั่วไปมันก็จะจะมีสภาวะการอักเสบฟื้นขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเรื่องการคุมอาหารสำคัญที่สุดนะครับ โอเคนะครับแล้วงวดหน้าเราจะมาพบกันอีกครั้งครับสวัสดีครับผม